สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์นะคะ เรารู้แล้วว่าสัตว์ มีอะไรบ้าง มีโครงสร้างภายนอกอะไรบ้าง การจัดแบ่งกลุ่มสัตว์ใช้เกณฑ์อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับพืชนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชเหมือนกับสัตว์เลยนะคะ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต พืชก็จะมีโครงสร้างภายนอกของเขาที่จะทำหน้าที่ต่างๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ารอบๆตัวเรานะคะ มีพืชอยู่มากมายหลายชนิดนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างพืชที่เราเห็นในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุดนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณครูนำพืชอะไรคะ ต้นมะม่วงนะคะ ต่อไปก็คืออะไรคะ ต้นมะยมนะคะ ต่อไปก็คือมะนาวนะคะ และสุดท้ายนะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะ พืชชนิดนี้คืออะไร ก็คือพริกนะคะ ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีพืชอีกมากมายหลายชนิดนะคะ คุณครูยกมาเป็นส่วนหนึ่งของพืชเท่านั้นนะคะ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างของพืชนะคะ พืชทุกชนิดเขาก็จะมี ส่วนต่างๆนะคะของพืชนะคะ ที่สำคัญก็ได้แก่อะไรคะ รากค่ะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะว่ารากของพืชในรูปนี้จะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ใต้ดินนะคะ นักเรียนจำไว้นะคะว่ารากของพืชนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ ต่อมาถัดจากดินขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นลำต้นนะคะ นักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอะไรคะ สีเขียวๆตรงนี้ก็คือใบนะคะ ต่อมาเมื่อพืชมีการเจริญเติบโตได้รับน้ำได้รับแร่ธาตุจากดินนะคะ เขาก็จะมี การเจริญเติบโตนั่นก็คือดอกนะคะ เขาก็จะออกดอก เมื่อออกดอกเสร็จแล้วก็เกิดการสืบพันธุ์นะคะ โดยมี สัตว์ช่วยอย่างเช่นผึ้งนะคะ แล้วก็ผีเสื้อนะคะ ที่จะช่วยในการผสมพันธุ์นะคะ หรือว่าลมฝนตกอะไรพวกนี้ก็สามารถช่วยพืชในการผสมพันธุ์หรือสืบพันธุ์ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ สีแดงๆ เราเรียกว่าผลนะคะ ภายในผลจะมีอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะ ภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะ เหล่านี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณครูพูดมา นั่นก็คือ โครงสร้างของพืชที่เราสามารถมองเห็นนะคะ โครงสร้างเหล่านี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปเรา โครงสร้างของพืชอย่างที่หนึ่งเลย ก็คือรากนะคะ รากภาษาอังกฤษว่า root นะคะ root นะคะ แปลว่ารากนะคะ รากมีลักษณะเรียวยาวนะคะ แตกแขนงเป็นรากเล็กๆนะคะ ซึ่งรากของพืชแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ รากทำหน้าที่อะไรคะ มันอยู่ใต้ดิน มันก็ทำหน้าที่ดูดน้ำนะคะ ดูตามรูปภาพนะคะ เด็กๆเพื่อที่จะได้มองเห็น ชัดเจนนะคะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารที่อยู่ในดิน ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้แล้วนะคะ รากยังทำหน้าที่ยึดลำต้นไว้กับดินนะคะ เพื่อไม่ให้มันโค่นล้มนะคะ นักเรียนดูรูปภาพ รากชนิดแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นรากเส้นเล็กๆๆๆนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อันเนี้ยนะคะ มันก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำ ดูดและธาตุอาหารในดิน ส่วนรากของพืชชนิดที่2นะคะ มันก็จะแตกต่างไปจากรากชนิดที่1นะคะ รากของพืชชนิดที่2เห็นไหมคะ ไอ้ตรงที่ยาวๆตรงเนี้ยนะคะ เป็นรากที่มีขนาดใหญ่นะคะ มันก็จะอย่างลึกลงไปในดินนะคะ ลึกเพื่อที่จะดูดน้ำดูดอาหารเหมือนกัน และก็ยังมีรากของพืชที่เป็นแตกแขนงออกมานะคะ ทีนี้เราดูรูปภาพแล้วเรามาดูว่า ค่ะ นักเรียนก็มาดูรากของพืชนะคะ รากของพืชมีอยู่2ชนิดนะคะ 1ก็คือรากแก้วนะคะ รากแก้วมีขนาดใหญ่นะคะ รากลึกอย่างลึกลงไปในดินนะคะ อย่างเช่นส้มขนุนน้อยหน่ามะม่วงทุเรียนนะคะ เหล่านี้เราเรียกว่ารากแก้วนะคะ จุดข้อสังเกตนะคะ ก็คือรากที่เป็นรากแก้วจะเป็นพืชที่มีขนาดใหญ่นะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพแรกนะคะ จะเห็นได้ว่ารากของพืชนะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ เราเรียกว่ารากแก้วนะคะ ส่วนภาพที่2เราก็จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อย่างลึกลงไปในดินนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่ารากแก้วนะคะ ประเภทที่2ของรากก็คือรากฝอยนะคะ รากฝอยมีขนาดเล็กนะคะ ลักษณะก็จะเป็นฝอยๆนะคะ เป็นกระจุกนะคะ ทำให้พืชโค่นล้มได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นข้าวนะคะ หญ้าต้นหอมไผ่นะคะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ นักเรียนสังเกตที่รากของพืชนะคะ จะเป็นของต้นหญ้า นักเรียนจะเห็นว่าเป็นกระจุกนะคะ เป็นฝอยๆแบบนี้ เราเรียกว่ารากฝอยนะคะ ส่วนภาพที่2นี้ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นฝอยๆนะคะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ารากฝอยนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ เป็นรากของต้นไผ่ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ มองเห็นได้เลยว่าเป็นรากที่มีลักษณะเป็นฝอยๆ เราเรียกว่ารากฝอยนะคะ นะคะ คุณครูมีกิจกรรมท้ายบทจากที่คุณครูสอนเรื่องของรากนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันทำกิจกรรมนะคะ ดูภาพที่1นะคะ ภาพที่1นะคะเป็นพืชเป็นพริกนะคะ เป็นพริกหยวกก็จะมีขนาดใหญ่หน่อย นักเรียนดูตรงรากนะลูกที่อื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะ มาดูรากของพริกหยวก ชนิดนี้นะคะ ว่าเขามีรากประเภทไหน เป็นรากแก้ว รากฝอย นักเรียนช่วยกันคิดนะลูกต่อมาเลยนะคะ สังเกตที่รากค่ะ ว่าเขามีรากประเภทไหน พริกหยวกมีรากแบบ ไหนคะ เป็นรากแก้วไหมคะ เห็นสังเกตจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือรากแก้วที่มีขนาดใหญ่แล้วเขาก็อย่างลึกลงไป พวกนี้ก็เป็นแขนงของรากนะคะ ต่อมา ที่2นะคะ เป็นต้นส้มนะคะ ดูที่รากนะคะ เราจะรู้ว่าเขาเป็นรากประเภทไหน ตอนนี้คุณครูให้ดูที่รากก่อนนะคะ มาดูที่รากของพืชนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเขาจะมีขนาดใหญ่ แล้วมีแขนงออกมาเล็ก เล็กๆๆๆตามรากใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ต้นส้มมีรากเป็นแบบไหนคะ ก็คือรากแก้วใช่ไหมคะ ต่อ ภาพที่3นะคะ เป็นรากของต้นไผ่ นักเรียนสังเกตจากรากค่ะ เห็นไหมคะ เป็นฝอยฝอยฝอยเล็กๆๆๆๆกระจุกกันอยู่ มันก็คือรากแบบไหนคะ รากฝอยนะคะ ต่อมา ภาพที่4 นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันคือพืช ชนิดไหนคะ ก็คือ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะ เป็นพืชผักสวนครัว เอาไว้ทำอาหารนะคะ เอาไว้ใส่ต้มยำนะคะ นักเรียนดูที่รากของตะไคร้นะคะ ว่าเขามีลักษณะแบบไหน มันอาจจะไม่ชัดเจนนิดนึงนะคะ แต่เราก็สามารถมองเห็นได้ว่ารากของตะไคร้เป็นแบบไหนคะ เห็นไหมคะ แตกแขนงเป็นฝอยๆ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ มันก็คือรากแบบ รากฝอยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือต้นอะไรเอ่ย สังเกตจากอะไรคะ สีเหลืองๆมันก็คือต้นของข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะ เป็นพืชล้มลุกนะคะ มีอายุสั้นในระยะหนึ่ง เมื่อเราเก็บเกี่ยวผลของผลิตของเขาแล้ว เขาก็จะตายนะคะ หมดอายุขัยของเขาไป นักเรียนมาดูที่รากนะคะ รากของข้าวโพดเนี่ยชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นกระจุก เป็นฝอยเล็กๆๆๆๆก็คือรากอะไรเอ่ย รากฝอยนะคะ ยากไหมคะ การที่เราจะดูรากแล้วเราบอกได้ว่าเป็นรากประเภทไหนนะคะ รากแก้วหรือว่ารากฝอยไม่ยากนะคะ เราจะต้องจำแนกหรือแยกประเภทของรากให้ได้นะคะ อีกหนึ่งภาพค่ะนักเรียนคะยังไม่หมดภาพสุดท้าย นะคะ ก็คือต้นของมะเขือเทศนะคะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูตรงรากนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีรากขนาดใหญ่อยู่หนึ่งอันอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแขนงของรากแตกออกไปนะคะ พืชชนิดนี้เป็นรากประเภทไหนคะ รากแก้วนะคะ เป็นรากแก้ว นะคะ คุณครูนะคะให้นักเรียนได้ฝึกแยกประเภทของรากก็คือ รากแก้ว รากฝอยนะคะ โดยดูจากรากดูจากรูปภาพสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านของคุณครูก็คือ ให้นักเรียนวาดภาพพืชที่มีรากแก้ว และรากฝอยอย่างละหนึ่งชนิด พร้อมบอกชื่อพืชและระบายสี คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือต้นหญ้าที่คุณครูยกตัวอย่างมา คุณครูก็วาดต้นหญ้าเสร็จแล้ว นักเรียนก็บอกชื่อพืชว่ามันคืออะไร หญ้านะคะ นักเรียนก็เขียนหญ้านะคะ ต่อมาชนิดของรากก็คือเป็นรากแบบไหนคะ หญ้านักเรียนดูนะคะ เป็นฝอยเล็กๆๆๆเป็นกระจุกก็คือรากฝอยนะคะ แค่นี้หนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นราก แก้วนะคะ อะไรที่เป็นรากแก้วก็อย่างเช่น ต้นส้มแอปเปิ้ลนะคะ ทุเรียนน้อยนา อะไรพวกนี้ก็คือรากแก้วนะคะ นักเรียนก็วาดรูปมาแล้วบอกชื่อพืชบอกชนิดของรากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องเกี่ยวกับรากนะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ